ศาลอาญานัดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ฟ้องกลุ่มนักรบศรีวิชัยและกาดพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกรณีบุกสถานีโทรทัศน์ NBT เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ ศาลอาญานัดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีที่กลุ่มนักรบศรีวิชัยและกาดพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยรวม แปดสิบห้า คน มีนายธเนศคำชุมเป็นแกนนำเป็นจำเลยในความผิดฐานซ่องโจรมั่วสุมกันตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองและข้อหาอื่นๆกรณีพกอาวุธเข้าไปในสถานที่ราชการร่วมกันบุกรุกสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT และทำลายทรัพย์สินรวมมูลค่าเสียหายกว่า หกแสน บาทเหตุเกิดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกนายธเนศคำชุม สอง ปี หก เดือน ส่วนที่เหลือจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี หก เดือน โดยศาลให้รอลงอาญาจำเลยที่เป็นเยาวชน หก คน นอกจากนี้ระหว่างการรอฟังคำพิพากษา หนึ่งในจำเลย แปดสิบห้า คนลงไปชูป้ายประท้วง ร้องขอความเป็นธรรมด้านหน้าศาล ทำให้เจ้าหน้าที่ศาลต้องมานำตัวออกไป โดยนักรบศรีวิชัยคนดังกล่าวระบุว่าการที่ถูกศาลสั่งเป็นบุคคลอันตรายสร้างความเสื่อมเสียให้กับตนเองจึงจะฟ้องผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด